วัยรุ่นเนี่ยก็กล้าไปคนละอย่าง นี่
ว่าเป็นอะไร
อย่างนี้ก็กล้าไปอีกแบบนึง
กล้าไปไหน
นี่วัยรุ่นใช่ไหมฮะนี่วัยรุ่นนะ
นี่แหละ เห็นนะฮะนี่เขาก็กล้าไปอีกแบบหนึ่งตอนอายุ19เป็นไงฮะลองเล่าขา
โอ้โห ประสบการณ์โดนเลย
ขานี่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้ย
กล้า
มอเตอร์ไซค์ก็
คว่ำพลิกล้ม
คว่ำครับพลิกด้วยครับล้มด้วยครับบอกเลยครับว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมไปสนามแข่งดีกว่า
อ่า อ่า
ขาหักครับผม
โอ้
แต่
มือ
นิ้วนี่ไม่เกี่ยวมอเตอร์ไซค์ครับ
อุ้ย นิ้วนี่หายไปเหรอฮะ
หายไปเลย
นิ้วหายไปเลยนะครับ
โดน ไม่เกี่ยวมอเตอร์ไซค์
นี่อะไรทำอะไรมา
เป็นไรฮะ
ไปยักไฮโลไม่จ่ายตังค์เขา
โดนสับมือ
โดนสับมือ
อันนี้19ซิ่งมอเตอร์ไซค์ล้ม
อันนี้ก็ไม่ดีไฮโลก็ไม่ดี
ไม่ดี
ส่วนผมเนี่ยอายุ21นะฮะ
อ่า
เป็นครูตอนนั้น 21
ตอนนี้เหรอฮะตอนนี้ 21เหรอ อ๋อ
โอ้
เป็นครูสอน บันจี้จัมป์ที่พัทยา
ที่กระโดดแล้วเอาหัว
สอนเองเลยครับ
นี่เขาพลาดนะครับหักเพราะ
ลงมา
ครับผม
ปัจจุบันครับ
เอานั่งลง
หน้าลง
ตอนนั้นเขานั่งลงโอ้หน้าลง
ตั้งแต่นั้นมานี่คือความกล้านะฮะความกล้าคุณโหน่งละ
โอ้
โอ้ที่สูงๆนี่ผมกล้าโดด
โดดประจำเลย
โอ้ยคุณเคยทำประจำแล้วตอนที่เมียคุณไปตามที่อพาร์ตเมนต์อะไรนะ ตรงพระประแดงอะที่คุณโดดมาจากชั้น4ว่าคุณใจถึงมากเลย
หมายผมว่าตอนแรกผมก็ไม่กล้าโดดหรอก
เลย
พี่อยู่ชั้น3พี่โดดก่อนไง
อ๋อ
เฮ้ยมันก็คงไม่เท่าไหร่ชั้น4
โดดชั้น4เหรอ
โดดชั้น4 ชั้น 3
นี่ชั้น3เหรอ
ครับ
นั่นแหละชั้น2พี่ตัดนิ้วถูกตัดนิ้วชั้น2
ความกล้านะเดี๋ยวผมนี่ก็เซียนทรัมเป็ต
ครับครับ ทำเป็ดเลย
นี่ อันนี้เซียนอะไร
แซกโซโฟน
แซกโซโฟน
เซียนโซแซก
แซกโซโฟน
ครับ
แซกใช่ไหม
เฮ้ยตีมานี่ดิ
สวัสดีครับ
ชื่อตี
แหม
เอาเพลงสักเพลงนึงเพลงที่ถนัด
เออ
ได้ครับต่อเลยป่ะครับ
แต่ยืนข้างๆเขานี่
เออมันคนละเรื่อง
เหมือน นี่เหมือนผ้าเช็ดเท้าจริงนะ
ถ้าย้อนไปตอนอายุ21ตอนที่พี่ยังไม่เล่นบันจี้จัมป์เนี่ยหน้าเหมือนกันเลย เพลงอะไร
ลองสิ
เดี๋ยวก่อนเป่าขอ
เพลงอะไร
ทำไมจมูกเขาโด่งโด่ง
โอ้นงแค่มาหายใจเอามาทำไมเยอะแยะ ใช้อะไรได้อีกวะ ฮะถามหน่อย ต่อให้โด่งเป็น เอาให้สันเป็นเขาพระวิหารก็ไม่มีประโยชน์ ก็แค่หายใจบ้า
มาดูนัทโชว์ปรบมือให้คุณนัทหน่อยนะฮะกำลังใจก่อนนะครับ
หูหนีหมดแล้วพี่ เพลงของใครเนี่ยอยากได้ยินว่ารักกัน เพลงใคร
อัศนีวสันต์ครับ
เอาเพลงเขาฉัน
ใช่ครับ
โอเค เอาเดี๋ยวลูกทุ่งได้ไหมลูกทุ่ง
ดับบวชนาคกับแต่องค์
เอาลูกทุ่งก่อนลูกทุ่งเพลงไหนที่เป่าได้ลูกทุ่ง
เอาลูกทุ่งก่อน
ไม่เคยเป่าเลยครับ
เอาแต่วงได้ไหมแต่วง
ไม่เคยเหมือนกันครับ
บวชนาค
จังหวะยังไงให้บอก
โอ้โห คุณผู้ชมครับ เจอคลื่นกระทบฝั่งเวอร์ชั่นแบบคุณหม่ำก็ให้ ไม่คุ้นเคยเหมือนงานบวชนะครับ แม่ท้ากันซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้ คุณณัฏฐ์จะเป่าเพลงนี้ได้หรือเปล่าดูกันเลย
ดีนะ ดีนะดีนะ
โอ้โห คุณณัฏฐ์นี่ยังไงก็ยังพอคำได้นะครับสัก2-3โน้ต แต่คุณหม่ำนี่ฟังยังไงยังไงก็ต้องขั้นเทพเท่านั้นครับ ถึงจะทำได้อย่างนี้
เพราะว่าคุณหม่ำมัวแต่ไปลุ้นเขาเยอะเกินไป
เข้าไม่ได้เลย
หมดลมหมดลมก่อน
ไปลุ้นเขาเยอะเกินไป